นะ
หลับ มันตื่นอ้าวจ๋อมันหลับทั้งวัน
ท้องยังไม่กิน
ไปจับเลงอ่ะแล้วก็สัวมันนั่นน่ะ
ออกไปดูเนี่ย
ดึงขนตูดเลย ดึงตะขน เออ
อ่ะดูเดี๋ยวนะอ่ะดูดูดูจะทำนะอ่ะ
อืม
ดูเดี๋ยวอ่ะดูดูให้ดูเลย
มันถึงนะจอยช่วงนี้ไม่สบายอืม ไม่ได้ไป นะครับอ๋อครับผม
อ่า
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม
ทำหน้าทำหนัก
ไม่บายแจ้งแรง
ทำหน่อยคือ อ่า
กินไปแล้ว
โอ้ย เหลี่ยมตาบ่จ๋อ
เขียนเนี่ย
เรียบร้อยนมแตก
กินไปแล้ว
แซ่บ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  เปลือกกระทิมข้างนอกนะไม่ใช่จอ เจริญพรโยมผักกาดครับ
คนลงไปเอากิ่งไม่ออกเลย
ไหน
เนี่ยที่มันติดตรงปลายหัว
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้กินใหญ่
กระเทออกที่ละจอ เดี๋ยวขอเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ
เอ้า สองอ่ะ ลายเลย
คือว่ากล้องมัวมัวครับ
สี่ศูนย์
ขอเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ
สี่แปด งงงงงแง
โอเคครับ
ที่ ที่อะไรดู โอ้แสบๆเว้ย
มา เย็น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ประธานจ๋อด้วยนะครับ ชิมไป
อ๋อมีผ้าใบคลุมข้างบนผมเพราะว่าเดี๋ยวทำไมนี่เดี๋ยวบาร่วงใช่
อืม
เดี๋ยวขึ้นไปขยมมันก็มีร่วงเหมือนกัน
สำหรับและนี้ผมก็จะขอหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วบ๊ายบายช่วงเย็นเราจะมาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะครับ แต่นี้วาจาใดไม่สุภาพขออภัยนะครับผมไปนะครับสวัสดีครับ
เจริญพรโยมปราณี สดาครับ
หนาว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 
รักหลวงพี่สุด ชมไลฟ์นะครับ ก็ชมสาธุครับ
เสียงเลย
โยนางมีความสุข
หนาว
ดีเห็นแล้วมีความสุข ความสุขสาธุครับ หนาวจอ
ไม่ได้มา ไม่บอกน้ำตา
เจริญพรโยมแม่สุมาลีนะครับ
แต่ว่ากัดระวังนี่
ขอบคุณพี่กชกรนะครับ ที่ส่งผลไม้มาให้นะฮะ เติมเสบียงนะฮะ กล้วยแร่หมดแล้วจอ <laughs> แร่มากล้วยจอเลยจอ วันที่แปดตอนเย็นเดินทางนะครับ ไปนครพนมนะครับ ไปดูวัดที่จะไปอยู่นะฮะ ว่าถ้าโอเคก็จะไปสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ โอ้ย มันแซ่บนี่จ๋อ